ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่อง ฝันว่าได้อุ้มแมวนะคะ อยากรู้ว่าฝันว่าได้อุ้มแมว ความหมายจะเป็นแบบไหน จะดีมากดีน้อยอย่างไร วันนี้นราวดีมีเรื่องเล่ามีคำตอบมาให้ได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ใครที่ฝันแบบนี้เขาบอกว่า ระวังว่าจะมีเรื่องให้เดือดร้อนใจจากคนที่อายุน้อยกว่าอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าคนที่อายุน้อยกว่าจะมีเรื่องมาให้ปวดหัว มีเรื่องมาให้ช่วย แล้วก็มีเรื่องให้คุณต้องช่วยแก้ไข โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีลูก มีบุตร มีหลาน ลูกก็อาจจะมาขอเงินจุกจิก น้องก็อาจจะมาขอเงินจุกจิกอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกรำคาญหน่อยประมาณนี้ แล้วก็ช่วงนี้แขกจะมีเยอะหน่อย เพื่อนฝูงก็จะเดินทางเข้ามาหาบ่อยหน่อย ประมาณว่าเขาอาจจะเหงามาหาเพื่อนคุย เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วการไปมาหาสู่กับคนนอกบ้าน การไปมาหาสู่กับเพื่อนฝูงก็จะมีมากขึ้น ช่วงนี้คุณก็จะปาร์ตี้มากหน่อยประมาณนี้นะคะ แต่ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าปาร์ตี้หรือว่าคุยอย่างเสียไม่ได้ คบอย่างเสียไม่ได้ ช่วยอย่างเสียไม่ได้ประมาณนี้นะคะ อีกเรื่องนะคะสำหรับคนโสด ความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้คนที่เข้ามาก็จะมีอายุน้อยกว่าเราซะส่วนมากนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าจะเข้ามาจีบสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คู่ครองก็จะอ้อนหนักหน่อยช่วงนี้อยากได้อะไรก็จะมาประจบประแจง ไม่ว่าคุณจะเป็นภรรยาหรือว่าสามี คู่รักของคุณก็จะมาเอาอกเอาใจ ประมาณว่าหวังผลประมาณนี้นะคะ ให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วย สำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวที่แต่งงานแล้ว เขาบอกว่าให้ระวังเรื่องนึงนะคะ ที่จะเตือนไว้ก็คือเรื่องบุคคลที่3 เขาบอกว่าจะเข้ามาในลักษณะเพื่อน ส่วนเรื่องการงาน การงานช่วงนี้ยังเรื่อยๆนะคะ ไม่มีอะไรที่แย่แล้วก็ไม่มีอะไรที่ให้หนักใจ ยังสบายชิลๆอยู่ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินก็รับซ้ายจ่ายขวา แต่ก็ยังคล่องตัวอยู่ พยายามอย่าไปใช้จ่ายกับสิ่งที่ไม่ค่อยจำเป็นนะคะ ใครที่เอฟเก่งๆช่วงนี้ก็ให้ระวังด้วย เพราะว่าสถานการณ์การเงินอาจจะติดขัดฉับพลันหรือว่าเฉียบพลันประมาณนี้นะคะ โดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัว ใครที่หางานอยู่ช่วงนี้หางานยากหน่อยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณได้ใช้เวลากับตัวเอง อาจเป็นช่วงที่คุณพักผ่อนก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ใครที่ยังไม่มีงานช่วงนี้แนะนำให้ค้าขายได้นะคะ เพราะว่าค้าขายกับช่วงที่ฝันแบบนี้เขาบอกว่าจะมีคนช่วยเหลือจะมีคนเมตตาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะแปลกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าใครที่ฝันแล้วก็ฝันว่าได้อุ้มแมวหรือว่าได้เลี้ยงแมวจับแมวแบบอย่างนี้นะคะ จะมีคน เอาของมาให้เยอะมาก จะมีคนซื้อของมาฝาก จะมีคนเอ็นดู แล้วก็ผู้ใหญ่อย่างที่เราคาดไม่ถึง อย่างบางคนมีเรื่องเดือดร้อน เราก็สามารถพูดคุยขอความช่วยเหลือกับคนที่อาวุโสกว่าเราได้นะคะ แล้วคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือที่ดี แล้วก็ได้คำแนะนำที่ดีมากๆด้วย ส่วนตัวเลขนำโชค ตัวเลขนำโชคเกี่ยวกับความฝันนี้นั่นก็คือเลข 4 เลข 7 แล้วก็เลข 5 นะคะ เลขเด่นก็คือเลข 4 เลขรองก็คือเลข 7 แล้วก็ตามด้วยเลข 5 สามารถจับคู่กันได้นะคะ 4 7 4 5 แต่ตัวเลขหลักนั่นก็คือเลข 4 ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ ขอให้โชคดีกับความฝันนะคะ ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดี ฝันดีก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ